ดราม่ามาเต็มมิสแกรนด์เมียนมาผิดหวังหลังเจออินเดียปาดมงค่ะ กลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนๆกลางดึกจากงานมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2024 ซึ่งผลปรากฏว่าราเชลมิสแกรนด์อินเดียคว้ามงไปครองค่ะ หลังประกาศผลการประกวดและถ่ายภาพร่วมกับผู้สนับสนุนประกวดเสร็จแล้วมิสแกรนด์เมียนมามิสแทซูเยียน รองอันดับ 2 มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2024 ที่เดินทางกลับทันที โดยไม่อยู่ให้สัมภาษณ์กับคณะสื่อมวลชน เนื่องจาก ND หรือ National Director เห็นว่ามิสแกรนด์เมียนมาทรุดตัวลงคล้ายจะเป็นลม จึงถอดมงจากศีรษะมาถือไว้และพาตัวกลับออกไปทันทีค่ะ ซึ่งอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้สังเกตเห็นว่าช่วงการประกาศผล มิสแทซูเยียนมีสีหน้าความผิดหวังและมีน้ำตาคลอเบ้าตลอดเวลาหลังจากการประกวดผลเสร็จสิ้น ทั้งนี้การประกวดถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่ติดทุกโผ มีแฟนนางงามทั้งชาวไทยและชาวเมียนมาเชียร์กันเป็นจำนวนมากค่ะ ในขณะที่สื่อดังอย่างทีวีพูบอกว่าบอสณวัฒน์ทราบเรื่องแล้วพรุ่งนี้รู้การปลดไม่ปลดค่ะ